กราบเรียนท่านประธานสภาไปประธานรัฐสภาไปยังสมาชิกผู้ทรงเกียรติที่ได้กล่าวเมื่อสักครู่นะครับอย่างน้อยผมก็ดีใจว่าจำกันได้ นะเพราะอยู่กันมาสมัยรัฐบาลที่แล้วแต่รู้สึกวันนี้พูดเก่งกว่ารัฐบาลที่แล้วมากหลายเรื่องด้วยกันนะครับหลายเรื่องผมไม่อยากให้เข้าใจผิดเข้าใจถูกกันต่อไปนะครับเอาเรื่องแรกก่อนเรื่องที่ ว่าผมมาพูดเรื่องพญามัจจุราชเพราะช่วงนั้นผมไปงานศพเกือบทุกวันนะครับทั้งคุณพ่อผมด้วยจากหลายๆพิธีสวดศพด้วย ผมก็นั่งฟังมาทุกวันทุกวันนะครับแล้วสื่อเขามาถามผมว่า นายกจะอยู่ไปถึงเท่าไหร่อะไรนานแค่ไหนอะไรอย่างไร ผมก็บอกว่าอย่าประมาทกับชีวิตนั่นคือหมายของตัวผม นะแล้วถ้าก็เทศมาลองไปแปลดูนะครับไปฟังคำแปลสวดศพไปกันทุกวันแหละ นะทุกคนก็ต้องเคยไปงานศพอ่ะนะสวด4บทเนี่ยเขาสวดว่าอะไรผมก็เอาคำพูดนั้นมาพูดถึงผมเตือนตัวเองเสมอ นะว่าผมประมาทอะไรไม่ได้ตายวันนี้ตายพรุ่งนี้แต่ผมไม่ได้ไปขู่ใครเลยผมยกคำในศาสนามาพูด นะก็ทุกครั้งก็จะถูกตัดต่ออย่างนี้มาตลอดนะครับก็นี่เรียนให้ทราบเพื่อทราบเท่านั้นเองนะครับ ในส่วนของ รัฐธรรมนูญ วันนี้เรามาพูดกันเรื่องรัฐธรรมนูญ แต่ส่วนใหญ่นั้นรัฐธรรมนูญนั้นจะต้อง มีบทบัญญัตินะกฎหมายลูกที่สอดคล้องกับรัฐธรรมนูญ นะเพราะนั้นก็กรุณาไปดูกฎหมายลูกด้วยนะครับมันเกี่ยวข้องอะไรกันอย่างไร ในเรื่องของการใช้พรกฉุกเฉินผมเรียนไปแล้วว่าประกาศใช้วันที่15มันมีสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในวันที่14นะครับซึ่งทุกท่านก็ทราบดีอยู่ผมไม่กล่าวถึงนะครับ แล้วก็มีแนวโน้มที่จะลุกลามบานปลายเพราะว่าหลายคน จากการติดตามสถานการณ์การชุมนุมก็พยายามที่จะทะลุ ไปทำเนียบรัฐบาลจากทำเนียบรัฐบาลก็คงจะมีที่หมายต่อไปซึ่งมีการ ข้อมูลทางการข่าวที่ชัดเจนนะครับเราก็จำเป็นที่ต้อง หยุดในเรื่องนี้ไว้ให้ได้นะครับไม่ให้เหตุการณ์ลุกลามบานปลายต่อไปนะครับ ในเรื่องของพรกฉุกเฉินนี่ผมกราบเรียนว่าผมไม่ได้เป็นคนออกพรกฉุกเฉินตั้งแรกร่างพรบฉุกเฉินร่างพรกฉุกเฉินออกมาตั้งแต่ปี 2548 รัฐบาลใครก็ไม่ทราบเหมือนกันแล้วทุกรัฐบาลก็ใช้มาตลอดนะครับมีการใช้กฎหมายนี้มาทุกรัฐบาลนั่นแหละนะเพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็ใช้อย่างระมัดระวังนะครับแล้วก็ไม่จำเป็นก็ ยกเลิกไปนะครับ ในส่วนของความรักที่บอกว่าไม่ต้องแสดงออก ผมไม่ได้แสดงอะไรออกเพราะผมก็พูดในของตัวผม นะผมไม่ได้ไปบังคับให้ใครเพราะสิ่งตรงนี้บังคับกันไม่ได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นท่านก็แสดงเจตนารมณ์ของท่านออกมาด้วยคำพูดด้วยต่างๆของท่านก็แสดงไปนะครับผมไม่บังคับท่านไม่ได้อยู่แล้ว เรื่องการ <coughs> เมื่อรัฐบาลไม่ดูแลทุจริตการศึกษาไม่พัฒนาพูดมาหลายครั้งแล้ววันนี้คงไม่ใช่วาระ <coughs> ในการประชุมครั้งนี้นะครับ นี่ก็กราบเรียนเพื่อทราบ นะครับ